ค่ะสำหรับวันนี้มีกิจกรรมดีๆของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ของเราค่ะ เป็นกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน เดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมเชิญชวนรักการอ่าน โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสามของเราค่ะ ไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ
ข้าวหอมข้าวหอมเราอ่านหนังสือไม่ได้เลยเราทำยังไงดีเราเราขอคิดก่อนนะ เราคิดออกแล้ว เราไปดูพวกพี่เขาอ่านหนังสือกันดีกว่า
งั้นเราไปกันเล
งั้นเราไปกันเลย
ย น้องๆ เดี๋ยวพี่จะมาสอนอ่านหนังสือนะ
ค่ะ
ชอชออะไรเอ่ย
โชอะไรเอ่ย
อาชีพ
อาชีพ
ปลูกผัก
ปลูกผัก
รักการทำสวน
รักการทำสวน
อาชีพไม่สงวน
อาชีพไม่สมงวน
ชักชวนกันทำ
ชักชวนการทำ
เอ๊ะชออะไรเอ่ย
ทีนอยากได้เหรียญทองคำเหมือนพี่สาวบ้าง เธอจึงรีบหยิบไม้กวาดไปกวาดใบไม้ที่สนามหญ้าหน้าบ้านทันที แล้วโทโรข้าวหอมเราอ่านหนังสือได้แล้วนะ เห็นไหมเราไปอ่านหนังสือกับพี่ๆ เขาอ่านหนังสือได้เยอะเลยหนังสือสนุกมากเลย เพื่อนๆทุกคนอย่าลืมมาอ่านหนังสือด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย